สนับสนุนโดยประสานเวิลด์ทัวร์โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า หก แปด
ทำไมเรือทุกลำต้องผูกผ้าแพรสีสด ไว้ที่หัวเรือด้วยอ่ะ
นี่แกโง่จริงหรือแกแกล้งโง่กันแน่วะ ถ้าแกแกล้งโง่นะ แกเล่นได้เนียนมากเลยอะ
มันเป็นคำถามเปิดบทสนทนา คนอย่างแกคงไม่เข้าใจมารยาทชั้นสูงแบบนี้สินะ
คืออย่างนี้ถ้ามองในแง่ดีอะนะ ก็เป็นการผูกไว้ให้เรือลำอื่นเห็นชัดจะได้ไม่แล่นชนกันเองไง หรือว่า เขาจะได้รู้ว่าเรือลำไหนเป็นของคนกลุ่มไหนอะไรประมาณเนี้ย
แล้วถ้าแง่ที่ไม่ดีล่ะ
ทั้งแง่ที่ไม่ดีเหรอ มันก็เป็นการปฏิบัติที่สอดคล้องกับความเชื่อของคนที่ไม่ใช่มุสลิมอะนะ เขาก็ผูกไว้เพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นเจ้าของเรือที่คอยคุ้มครองให้เขาไม่เกิดอุบัติเหตุในการเดินเรือ
การเชื่อว่ามีสิ่งอื่น ที่ทำให้เป็นทำให้ตาย หรือให้ได้รับความทุกข์ยากอะแทนอัลลอฮ์ มันเข้าข่ายชิริกนี่
แหม ทีเรื่องอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นรู้ดี แกแค่ละหมาดย่อรวมง่ายๆแค่เนี้ยแกยังทำไม่เป็นเลย
ก็เออ ฉันแกล้งทำมันไม่รู้ต่างหากจะได้รู้ไงว่าใครเป็นมิตรแท้จะกล้าตักเตือนกันบ้าง
แต่ที่เจ็บมากอะนะ เพราะยังมีเจ้าของเรือและคนขับเรือบางคนที่ยังเชื่อแบบเนี้ย คนพวกนี้กลับกลายเป็นลูกหลานมุสลิมเรานี่แหละ
ถ้าแกอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์มากแล้วก็นะ แกก็ไปบอกคนเรือนั้นสิ เขาจะได้เข้าใจแล้วก็เลิกทำแบบนั้นน่ะ
แล้วถ้าแก อยากทำตัวเป็นประโยชน์บ้างแล้วก็ มาช่วยทาครีมกันแดดที่หลังฉันดิ
โอ้ยคนอย่างแกนะ คงไม่ดำเพิ่มไปกว่านี้แล้วแหละ เออในครีมกันแดดอะ
ท้องฟ้าสีครามสวยอร่ามเป็นยองใหญ่ ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน แต่ดูกี่ครั้งท้องฟ้าทุกวันไม่เหมือนเดิม น้อยมาเติมสีสันช่างสวยช่างงดงาม
มาชาอัลลอฮ์
ยิ่งเห็นทะเลเลใน
ถึงเทคโนโลยีจะก้าวหน้าแค่ไหนอะนะแต่ก็ถ่ายทอดสิ่งที่สวยงามของสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง
ขอบฟ้าไกล อดใจไว้ไม่ได้ต้องอดถูกใจชั่ววันชั่วยาม
ไม่เท่ากับสิ่งที่ตาเราเห็นหรอก
เก็บภาพสวยๆบันทึกเอาไว้ในความจำล้ำดูที่งาม
นั่นน่ะสิ ลองดูผิวของน้ำทะเลนะ สีของมันเนี่ยไล่เฉดสีตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีแก่และเข้มเนี่ย สวยอย่างกับจิตรกรมาวาดพู่กันเองเลยนะเนี่ย
แล้วสีน้ำอะนะ ยิ่งเวลาตอนเย็นๆแสงอาทิตย์ส่องกระทบอะนะจะเป็นสีทองระยิบระยับนะ
อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮุอักบัร จะมีใครที่จะสร้างได้สวยงามขนาดนี้เนี่ย
แล้วนี่แกทำอะไรน่ะ รู้สึกว่าสมองสมองจะไปหมดแล้วนะ
ฮานิด ฮานิด แกจะอัดเสียงขึ้นทำไม
เฮ้ย มันอย่ายุ่งนะ
สงสัยอัดเสียงคลื่น ฝากสาวแล้วมั้ง <laughs> ดูท่าจะดูหนังเยอะนะ เลี่ยนว่ะ
ถ้าเดาไม่ผิดนะ หน้าตาอย่างแกอะคงไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่มีความรักหรอกใช่ไหม
นี่นี่เลิกตีกันได้แล้วฮานิดไปบอกคนเรือขอพักสิบห้านาทีจะได้แวะละหมาดแล้วก็ไปดูอะไรในป่าหน่อย ไป
ผมอีกแล้วตลอดตลอดเลย
น่าเป็นน้องชายที่เชื่อฟังพี่ชายได้ผลบุญนะ <laughs>
ท้องฟ้าสีครามสวยอร่ามเป็นยองใหญ่ ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน แต่ดูกี่ครั้งท้องฟ้าทุกวัน
แล้วจะอาบน้ำละหมาดกันยังไงเนี่ย ดูท่าทางบนเกาะนี้ก็ไม่น่าจะมีน้ำจืดอะ
เฮ้ย นี่แกแกล้งโง่อีกแล้วใช่ไหมฮะ
นี่อาบน้ำละหมาดเนี่ยถ้าไม่มีน้ำจืดอ่ะใช้น้ำทะเลก็ได้แค่สะอาดไม่มีนายิส แล้วก็มีจำนวนมากพอที่ศาสนากำหนดเนี่ยก็ใช้ทำความสะอาด แล้วก็อาบน้ำละหมาดได้
จะดีเหรอ บ้วนปากไปอ่ะก็เค็ม จะล้างหน้าไปก็เหนียว
ทีเล่นน้ำดำน้ำเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่เห็นบ่นว่าเหนียวเนื้อเหนียวตัวสักคำ ไก่แค่อาบน้ำละหมาดแค่เนี้ยทำมาเป็นยึกยัก เออ แล้วการละหมาดมันดีไหม
เอ้าดีสิ ดีมากด้วย
ถ้ามันดีมากแล้วจะรีรออะไรอีกอะ ไปอาบน้ำละหมาดสิไป
แล้วไหนล่ะสัญญาปูละหมาดอะ
ไม่มีผ้าสรีระก็ละหมาดบนพื้นทรายเนี่ยแหละ
อะไรเนี่ยอะไรอะไรก็ไม่มี ดูเหมือนว่าทริปนี้จะ hardcore เกินไปแล้วนะ
นี่แกจะมาเรื่องมากได้ไหม กลัวคนอื่นไม่รู้เหรอว่าเป็นผู้รากมากดีอะฮะ
ก็ดูนี่สิเป็นหินเป็นทราย ตวนจะสุญูดยังไง เดี๋ยวหน้าผากตวนแห้งกร้านหมดกันพอดี
ในสมัยนบีเนี่ยพื้นมัสยิดก็เป็นทรายแบบนี้แหละ หลังคาก็ปูด้วยกิ่งอินทผลัมแห้งเวลาฝนตกพื้นทรายก็เปียกท่านนบีและซอฮาบะห์ก็ยังละหมาดมาได้เป็นสิบสิบปีเลยนะ
อืม จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่เราละหมาดแบบเนี้ยอดทนหน่อยไม่ได้เหรอ
คิดซะว่าเป็นการรำลึกถึงนบีที่เรารักแล้วกันอิสลามมันเป็นสิ่งง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ย เราก็จะรักเรามากขึ้น อ่ะละหมาด
อืมสวยสวยงามอย่าบอกใคร อืม เห็นแล้วงามตระการตา ท้องฟ้าสีครามสวยอร่ามเป็นยองใหญ่
โอ้ นี่
ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน
ตวน ดูต้นไม้นี่ดิ ท่าทางจะหลายสิบปีนะเนี่ย
แต่ดูกี่ครั้งท้องฟ้าทุกวันไม่เหมือนเดิม
โอ้ ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยอะ สงสัยจะห่างไกลจากผู้คนอะ เลยไม่มีการบุกรุก
ฉันว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอ่ะ นี่ถ้าเราจะมาเดินป่านะ ฉันว่าเราไปเดินที่เขาใหญ่ก็ได้ แต่นี่เรามาไกลถึงสตูล ฉันว่าเราไปดำน้ำดีกว่าไหมบาง
นี่เอ็งจะบ้าพลังดำน้ำอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เสื้อก็เพิ่งจะแห้งหมาดๆ
เฮ้ย ที่สตูลน่ะนะมีเกาะสวยๆตั้งหลายที่หลายเกาะนะ ไปไปลงเรือกันเถอะบัง
เฮ้ยเรามาจากทางนั้น
บัง ผมจำได้แม่นเลยนะ ว่าเราแบบมาจากทางซ้าย
มาจากทางขวา
ทางซ้าย
อ้าวแล้วเราจะไปทางไหนดีแล้วเนี่ย งั้นไปทางขวาก่อนแล้วกัน
อืมสวยสวยงามอย่าบอกใคร อืม เห็นแล้วงามจากการตา ท้องฟ้าสีครามสวยอารามเป็นยองใหญ่ ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างภาพ
ฉันจำต้นนี้ได้นี่
เฮ้ย
นี่เรากลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย
นั่นไง ก็ไม่อยากเชื่อผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง แม่ไปอีกทางหนึ่ง มา
ไงล่ะ ออกซ้ายก็กลับมาที่เดิมจนได้อะ
เอาแล้วไง นี่เราวนแบบนี้มาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะ
ถ้าเราหลงอยู่ในป่านี้ ออกไปไม่ได้ เราจะทำยังไง มอม ตวนคิดถึงบ้านตวนคิดถึงบ้าน
เมื่อกี้ แยกขวาไปทางขวาเนี่ยถูกแล้วแล้วแยกที่สามมาค่อยเลี้ยวขวาตอนแรกเราเลี้ยวซ้ายบางจำได้
เอางี้เอางี้ เวลาเราเดินทางอะนะเราเดินอะนะ เราทำสัญลักษณ์ด้วยการหักกิ่งไม้ไง เราจะได้ไม่เดินซ้ำทางเก่า
ตวนไม่อยากเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่นะ
นี่แกจะตีโพยตีพายให้มันได้อะไรขึ้นมาฮะ
ช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่ดูอามุสตัญับอัลลอฮ์ตอบรับเป็นความพิเศษของผู้เดินทาง เราขอดูอากันดีกว่า
โอ้อัลลอฮ์ ขอได้โปรดให้ตวนได้ออกไปจากป่านี้ด้วยเถิดตวนจะกลับไปกอดม่อม
นี่นี่แกไม่คิดจะขอให้คนอื่นหรือไง
ก็ก็ต่างคนต่างขอไปสิ เผื่ออัลลอฮ์จะตอบรับของคนใดคนหนึ่ง เราก็จะได้รอดกันหมดไง
โอ้อัลลอฮ์ ด้วยกับความดีที่ข้าพระองค์เป็นห่วงน้องด้วยความจริงใจ และพยายามดูแลเขาในหนทางของอิสลามมาตลอด หากสิ่งนี้คือความดีที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย ขอพระองค์ทรงช่วยเราให้ออกจากป่านี้ได้ด้วยเถิด
เอ้า แล้วเรือล่ะ เรือไม่อยู่แล้วเหรอ
เฮ้ย แล้วเราจะกลับที่พักกันยังไงอะที่นี่มันเป็นเกาะร้าง บ้านคนก็ไม่มี อาหารก็ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มี บังอะไร ชวนผมไปเดินป่าให้มันได้อะไรขึ้นมา
ใจเย็นๆบางทีคนขับเรือเขาอาจจะรู้ว่าเราหลงป่าก็ได้เขาอาจจะไปตามคนมาช่วยอยู่
โทรศัพท์ ขอความขอความช่วยเหลือดีไหม เออ คลื่นทะเลก็แรงอยู่นะ แต่คลื่นโทรศัพท์นี่สิเจ๋งอ่ะ
แล้วถ้าเขาไม่มารับเราอ่ะ เราไม่ต้องนอนตากยุงที่นี่เลยเหรอ มีแค่กระเป๋าใบเดียว
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
แล้วเราจะอยู่ที่นี่กันยังไงอะ
ใจเย็น เราค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปาะ
เอางี้ ส่งนกพิราบสื่อสารขอความช่วยเหลือไง
ไอ้นกพิราบที่ว่ามันมีที่ไหนอะ
งั้น ก่อไฟก่อไฟ ส่งสัญญาณควันไงเออ
ฉันว่าแกดูหนังมากเกินไปแล้ว
สัญญาณควัน อาหาร เออ เดี๋ยวดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว มองว่า เราไปรวบรวมเสบียงอะไรที่พอจะกินได้อะในป่าไปรวมมาให้หมดเลย
อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ ที่วังของฉันน่ะ ไม่มอมสร้างอควาเรียมให้ฉันน่ะดำน้ำทุกวันเลยเอางี้ เดี๋ยวฉันน่ะอาสาไปหาปลาเอง
เฮ้ย งั้น งั้นฉันขึ้นไปหาผลไม้บนเกาะแล้วกัน เผื่อจะมีมะพร้าวจะมีผลไม้ป่าให้กินกัน
เมื่อกี้ตอนหลงป่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามี ไก่ป่าวิ่งอยู่แวบๆนะ
งั้น แยกย้ายกันเห็นปะไป
ไป โอ้ยอัลฮัมดุลิลลาห์มากเลยเนี่ยแผนของอัลลอฮ์มากเลยเนี่ยที่เราเตรียมเตามาเนี่ย
เนี่ยฉันก็อัลฮัมดุลิลลาห์เหมือนกันอัลลอฮ์ให้มากเลยนะ ขนาดร้างเวทีมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ถ้า top form มากกว่านี้นะกะว่าจะ จับปลาทูน่าตัวละสิบโลมาให้ทานแบบสดๆเลยอะ
อืม รู้สึกดูคุ้นๆเหมือนปลาจระเม็ดน้ำจืดยังไงไม่รู้นะ นี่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  นี่แค่นี้ก็พอละมั้งเนี่ยฉันจับไก่ป่าได้มาตั้งสองตัวนะดูมีการเสียบไม้เลยโอ้ยังกับมืออาชีพเนาะ
เออเออใช่ใช่ว่ะเออ แต่เอ๊ะคุ้นตาเหมือนกับซื้อมาจากร้านไก่ย่างยังไงอย่างนั้นเลยนะ
มันจะมีไก่ย่างไงล่ะ
เน่เน่ ไม่มีใครคิดจะชมฉันบ้างเลยหรือไง กว่าจะได้ผลไม้นี่มานะเต้นปีนขึ้นไปซะสูงใช่
นี่ถ้าแกมีความสามารถในการหาผลไม้ขนาดนี้นะ ฉันน่าจะให้แกหาพวกสตรอเบอรี่หรืออะโวคาโดมาให้ทานน่าจะดีกว่านะ
หืมเรื่องมากจริงๆเลยแค่นี้ก็ทำดีแล้วนั่นแหละกินกินไปเถอะ
ย่างไก่วะ มาของปลามาจะย่างปลา
อืม สวยสวยงามอย่างใคร อืม เห็นแล้วงามตระการตา
เรือ เรือ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เรือตวนตวน อันนี้อันนี้เรือมาเรือมาช่วยด้วย ช่วยด้วยนี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยนี่ช่วยด้วยไอ้
รู้นะว่าแกมองอะไรอยู่ แกมองฝรั่งนุ่งน้อยห่มน้อยใช่ไหม ฮารอมนะ
แกนี่ชอบโยนบาปให้ข้าตลอดเลยว่ะ นู่น ฉันกำลังชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามอยู่โน่น
นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ฉันไม่อยากมาทะเลอ่ะ นี่ถ้าแต่งกายปกปิดตามหลักการอิสลามอ่ะนะ คดีข่มขืนอ่ะคงไม่เป็นอย่างในข่าวนี้หรอก
มันก็ต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะแต่ปัจจัยหนึ่งอะที่จะช่วยได้แล้วก็คือว่าการที่ผู้หญิงเดินทางมาแล้วมีมะรอม
อืมแล้วก็ต้องไม่มีสิ่งของมึนเมาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ผู้ชายอ่ะเวลาเหล้าเข้าปากอ่ะนะเสียสติทุกราย แล้วยิ่งมาเจอคนแต่งกายล่อแหลมอย่างเงี้ย อาชญากรรมถึงได้เกิดขึ้นอย่างเช่นทุกวันนี้ไง
มองว่ารัฐบาลน่าจะมีการสนับสนุนให้เดินทางเขาเรียกว่าอะไรนะท่องเที่ยวแบบทัวร์สีขาวอะ
แบบไหนอะ
ทัวร์สีขาวก็เป็นการท่องเที่ยวที่เน้นชมความสวยงามในสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสร้างแบบไม่ต้องมีสิ่งที่มันฮารอมหรือว่าอบายมุขทั้งหลายไง
คงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ก็ประเทศเราอ่ะต้องพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวนี่
พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวแล้วทำไมต้องทำลายความดีงามบนหน้าแผ่นดินด้วย เออนึกออกไหมไอ้งานนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ฝรั่งมากันเยอะๆ full moon party อะไรอ่ะ
อ๋อไองานที่เปิดเพลงแล้วก็เต้นบนเกาะนะมีทั้งกินเหล้าแล้วก็เสพยาแล้วจบด้วยการซีนานะ
มองว่างานนั้นน่ะมันเป็นการท่องเที่ยวที่ดูต่ำช้าระยำชั่วช้าสามานมากเลยรู้ป่ะ ตื่นมาเนี่ยขยะเต็มหาดเมากันแล้วก็นอนกันไม่รู้คู่ไหนเป็นคู่ไหนคิดดูถ้าเกิดว่าชุมชนดั้งเดิมนั้นน่ะเป็นชุมชนมุสลิมนะศีลธรรมอันดีงามจะถูกทำลายจนป่นปี้ขนาดไหนและลูกหลานที่โตขึ้นมาเนี่ย จะย่ำแย่ขนาดไหนนะคิดไม่ออกเลย
น่ากลัวนะ กลัวว่าสักวันหนึ่งอัลลอฮ์จะล้างความสกปรกทั้งหลายด้วยกับการลงบาลา
อ๋ออย่างสึนามิที่เคยเกิดขึ้นในบ้านเราใช่ไหม
วัลลอฮุอะลัม นี่ ไปกันได้หรือยัง ต่วนหิวแล้วเนี่ย
แต่หิวตลอด
นี่ขนาดทาครีมกันแดดตั้งห้าชั้นแล้วนะ ยังเอาไม่อยู่เลย รู้เงี้ยไม่ไปเที่ยวเกาะดีกว่า
เรากลับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไหนๆก็ดำอยู่แล้วอ่ะ ล่องแก่งวันเดียวมันคงไม่ดำไปกว่านี้แล้วล่ะ
ฉันว่าล่องแก่งที่เนี่ยดีนะ เป็นของมุสลิมด้วย แล้วที่สำคัญนะนะเขาห้ามเอาสิ่งของมึนเมาทุกชนิดเข้ามา แล้วก็ห้ามเล่นพนันด้วยนะ
แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะเนี่ย ตัวนะนะเคยแต่ล่องเรือยอชท์ไม่เคยมาล่องแก่งลำบากลำบนแบบนี้
เนี่ยถ้านายทำอะไรไม่เป็นเลยนะนายก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวเขามีเจ้าหน้าที่พาไปแล้วก็พายให้ ไป เต็มเต็ม เดี๋ยวสักกันรอมากนะครับบังสำหรับรถการต้อนรับแล้วความเป็นพี่น้องที่แสนอบอุ่น
ถึงมันจะเป็นทริปสั้นๆนะครับแต่มันก็คุ้มค่ามากเลยอ่ะ ผมอ่ะ ใช่จะหลงรักสตูลแล้วครับ
<laughs> เอาไว้ว่างๆเนี่ยก็มาเที่ยวกันใหม่ได้บ้านบางอ่ะยินดีต้อนรับเสมอเลย แล้วแล้วคุณตัวล่ะ เงียบเลยไม่มีอะไรประทับใจเลยเหรอ
ผม ประทับใจจนพูดไม่ออกเลยครับ นอกจากผมจะได้ชื่นชมกับธรรมชาติสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้างแล้วเนี่ย ผมยังได้รู้อีกว่า คนเราจะไม่มีวันสนิทสนมกัน จนกว่าเราจะได้เดินทางร่วมกันนะครับ
อืม
อืมใช่ใช่
ถ้ายังไงบังกับตวนไปกรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ย เชิญที่บ้านผมได้เลยนะครับ
อินชาอัลลอฮ์คงได้ไปเยี่ยมสักครั้งหนึ่งอะนะ
สลอ
อืม
มาอัพเลยนะที่ผ่านมาเรากวนประสาทนายไปหน่อย
เฮ้ย ไม่หน่อยละมั้ง แต่เอาเหอะ คนหน้าตาดีอย่างตัวน่ะต้องใจดีด้วย ตัวไม่มีอะไรค้างคาอยู่แล้ว ดีซะอีก จะได้มีเพื่อนเพิ่มทั้งสองคนน่ะ
อืมนั่นแหละละ
บังก็มาไม่ผมด้วยนะ ผมรู้ว่าบังเป็นห่วงผม
เนี่ยเล่น feel อะไรเนี่ย ตอนจบมันต้อง happy ending เว้ย มามามา
นั่นน่ะดิงั้นมาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยไหม
อ่า
อ่า เดี๋ยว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  แล้วให้ใครถ่ายดีอะ <laughs> รบกวนหน่อยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ดูทุกคนรักผมนะครับ เอาเหอะถ่ายกันทั้งหมดนี่แหละ
อ๋อเออเออดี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  เอาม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 า
ยิ้มครับ หนึ่งสองสาม
อันนี้ให้เขามาก่อน
อ่ะอ่ะเอาไหนเอาดิ
ฮัลโหลมัม อันมีอยู่พี่
บังบอกให้ผมเลิกกับเขาอ่ะผมก็เลิกให้บังแล้ว นี่อย่าให้ถึงขั้นต้อง ให้ผมลบออกไปจากความทรงจำเลยนะ
ไม่ไม่ครับ
แต่อย่าให้ผมอ่ะ ลบความทรงจำออกไปเลย ถึง
ไปจากความจำ
ที่บังให้เลิกกับเขาอ่ะ ผมก็เลิกให้เขา
มันมันกังวลไปอย่างนั้น
อย่าให้ถึงขั้นต้องลบเขาไปจากหัวใจเลยนะบัง โอ้ โอ้ โอ้
ถามอย่างหนึ่งนะ เอ็งว่าในชีวิตเนี้ย ใครรักเอ็งมากที่สุด
ก็ป้ากับหมา
ตัวไม่มีอะไรค้างคาอยู่แล้ว
อืม ดีซะอีก
ดีซะอีก ตัวจะได้มีเพื่อนเพิ่มมาอีกตั้งสองคนนะ
อ่ะเอาใหม่ <laughs> เอา
มาอัพเลยนะ ที่ผ่านมาเรากวนประสาทนายไปหน่อย
เฮ้ยไม่น้อยแล้วมั้ง
ไม่น้อย
ไม่หน่อย
นี่แต่เช้าเลยนะเนี่ย
เอาเลยเลย
ห้าสี่สามสอง
มาอัพเลยนะที่ผ่านมาเรากวนประสาทนายไปหน่อย
ดีซะอีกจะได้ มีเพื่อนเพิ่มมาตั้งอีกสองคนนะ
อ่าดีซะอีกหน่อย
ดีซะอีก จะได้มีเพื่อนตั้ง ดีซะอีกจะได้มีเพื่อนเพิ่มตั้งสองคนนะ
บางก็มาผมด้วยแล้วกันนะ
ไม่มาอัพ
ผมผม บางก็มาผมด้วยแล้วกันนะ
ไม่มามา
ผมรู้ว่าบางเป็นห่วงผม
จะกลับบ้านไหมจะกลับบ้านไหม
บางเป็นห่วง
บางก็มาอัพให้ผมด้วยบางก็บางก็มาอัพผมจะให้ผมมาอัพเขาทำไมอ่ะ
เออว่าตามบท
อ่า
สวยสวยงามอย่าบอกใคร เห็นแล้วงามจากการตา ท้องฟ้าสีครามสวยอารามเป็นยองใหญ่ ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน แต่ดูกี่ครั้งท้องฟ้าทุกวันไม่เหมือนเดิม เมฆน้อย